สวัสดีครับวันนี้ร้านไทยสินมีราคาโปรโมชั่นสินค้าพิเศษนะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ1เทรลเลอร์ตัวนี้เป็นแผงรุ่นสมัยแต่ก่อนเลยครับพี่เป็นแผง330 poly นะครับผมรุ่นเก่าเลยนะครับมาดูตัวหนาของไอ้ขอบโครงสร้างมันนะครับตัวนี้มีบาร์โค้ดทุกแผ่นนี่หนาแบบนี้เลยครับ 3.5 เซนติเมตรนะครับพี่อย่างหนาอย่างทนนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูตัวหลังแผงนะครับ เดี๋ยวเดินตามมาดูหลังแผงนะครับ ตัวนี้นะครับผมสเปค ก็จะตามนี้เลยนะครับแบรนด์ HT Solar นะครับผม VOC ออกประมาณ40 กว่านะครับเนี่ย 45.9 นะครับ แล้วก็มีบาร์โค้ดให้ทุกแผ่นนะครับรับประกัน 5 ปีนะครับรุ่นนี้สายจะเป็นสายยาวครับพี่นี่ซื้อมาต่อใช้ง่ายครับเอาแผ่นอนุกรมกันก็ง่ายครับ ยาวๆแบบนี้เปิดราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะครับผมมี1เทรลเลอร์นะครับประมาณ 800-900 แผ่นตัวนี้ราคา 1,000 บาทเท่านั้นแผง 330 วัตต์ poly มือหนึ่งนะครับใครสนใจติดต่อร้านไทยสินได้ครับแค่ 1,000 แต่ใครจะเอาไปขายต่อยกเรทผมมีราคาส่งพิเศษทักมาได้ต่างหากนะครับผมขอบคุณครับ